วันนี้ เรา จะต้องออกจากยุคมืดประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยอยู่อยู่ในยุคมืด มาถึง เก้าสิบ ปี นะครับ มืดบอดทางปัญญาการปกครองนะฮะ หมายว่าเรา บกพร่องทางการปกครอง อ่าเราเป็นประเทศ เผด็จการ แต่เราบอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย นะฮะทำให้คนทั้งประเทศเข้าใจว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย แต่ทั้งที่จริงๆเราเป็นประเทศเผด็จการ ตามหลักวิชานะฮะหลักวิชาที่ถูก เขาจัดไอ้ลักษณะประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศเผด็จการ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็ถูกต้อง นะตามหลักวิชาที่ถูกมันก็ต้องถูกนะครับนะ เพราะมีหลักนะฮะ ทีนี้เราจะออกจากยุคมืดเก้าสิบปีเนี้ยอย่างไร วิธีออกมีแล้วนะโดย รถแบบสอง ซึ่งผมได้ทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ ประชาชนชาวไทยต้องเข้าดูนะฮะ ใช้คำว่าทุกคนต้องเข้าดู นะฮะเพราะเราอยู่ในโลกยุค ขณะนี้ กันอยู่ในช่วงแบบโลกมันกำลังอยู่ในช่วง เปลี่ยนถ่ายปรับเปลี่ยนกันอยู่ กำลังแปลงร่าง หรือพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านคือ เป็นตัวดักแด้อยู่ ทุกประเทศ ทุกวงการทุก แพลตฟอร์มของโลกนี้กำลังอยู่ในช่วงเป็นดักแด้อยู่ กำลังก่อร่างสร้างตัว นะ ไอ้ที่นี่ไอ้ช่วงกำลังก่อร่างสร้างตัวเนี่ย ผมก็มีรูปแบบ ที่มันกำลังจะต้องก่อร่างสร้างตัวเหมือนกัน ถ้าเราสามารถทำได้เร็วไว นะเสร็จเร็วไวก่อนที่อื่นประกาศต่อเวทีโลกได้เลยนะตามรถแมพรถรถแมพสองที่ผมออกแบบไว้นะสามารถประกาศได้เลยนะครับ เมื่อประกาศแล้วเนี่ย ใครรีบมีรีบประกาศ ก็จะได้แพลตฟอร์มนั้นไปก่อนนะ นะได้แพลตฟอร์มนั้นไปก่อนเพราะฉะนั้น ต้องรีบศึกษาแล้วก็รีบประกาศกัน นะขอแนะนำให้คนไทยทุกคน เข้าศึกษาเข้าอบรมเข้าเรียนรู้ การลงทุนแบบชั้นสูง ที่ท่านเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลยไปตลอดกาลนะ เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงแล้วใช้อำนาจอำนาจอธิปไตยที่มีอยู่เนี่ยอย่างเต็มสมบูรณ์แบบซึ่งไม่เคยมีไม่เคยเกิดขึ้น ในชีวิตท่าน เพราะส่วนมากเราจะไปยกให้โจรใส่สูทไง ยกให้ตัวแทนก็คือโจรใส่สูททั้งหลายซึ่งมีเบอร์ต่างๆให้เราเลือก นะ เราได้เลือกมาเยอะแล้วคราวนี้เราจะไม่ทำแบบเดิมแล้วเพราะมันเป็นการรักษาประเทศไทยตัวปลอมหรือรักษายุคมืดประเทศไทยเอาไว้อีกเราจะไม่รักษาแล้วเราจะทิ้ง ทิ้งยุคทิ้งสมัยของประเทศไทยที่เป็นตัวปลอม เราเป็นประเทศไทยตัวปลอมมาตั้งเก้าสิบปีเราจะไม่รักษาแล้วนะเราต้องทิ้งแล้ว ในขณะที่โลกเขากำลังเปลี่ยนเนี่ยเราก็ถือโอกาสเนี้ยนะครับ ปรับเปลี่ยนเหมือนกันโดยที่นี่มีรถลำสองเตรียมไว้ให้แล้ว เพียงเข้าศึกษากันเร็วด่วนเร็วจีเลยเร็วไวเลยแล้วก็ปรับตัวด่วนเร็วจีเร็วไวเหมือนกันแล้วรีบเร่งประกาศด่วนเร็วจีเร็วไวเหมือนกัน การได้แพลตฟอร์มก่อนประกาศก่อนทำให้เรา ยึด เขาเรียกว่า win take all คือได้ทั้งหมดไปก่อนแล้วยึดหัวหาดไปก่อน นะต้องรีบช้าไม่ได้นะต้องต้องศึกษาทั้งบ้านทั้งเมืองเลย นะ การศึกษาเนี่ยหรือการลงทุนแบบชั้นสูงเนี่ย เป็นสิ่งที่คนไทยควรอย่างยิ่งที่จะ ลงทุนนะ เพราะว่า มันการเป็นการลงทุนที่ต่ำมากๆแต่ได้ประโยชน์โอ้โหมหาศาล ลงทุนวันละบาท แต่ได้สิบสองล้านบาท ท่านคิดดู นะ ลงทุนวันละบาท ลงทุนวันละบาทยาวนานสิบปี แต่ไม่ต้องไปรอถึงสิบปีอ่าเพียงแค่ตกลงทำสัญญาด้วยการเอาใบหน้ามาลงทะเบียน อ่าพอเราลงทะเบียนปุ๊บท่านก็จะเป็น คนไทยจริงๆแล้วเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจไม่ใช่คนไทยตัวปลอมที่เราเป็นอยู่กันนั้นเนี่ย เราเป็นประชาชนแบบนกแก้วนกขุนทอง เพราะนั้นเราจะออกจากการเป็นประชาชนนกแก้วนกขุนทอง มาเป็น ประชาชน เราจะเป็นประชาชนไทยแบบใหม่นะฮะเป็นประชาชน มหาอำนาจได้เลยนะครับ เพราะเราจะสร้างชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เพราะนั้นก็ต้องสมัครใหม่ เลิกเป็นประชาชนนกแก้วนกขุนทอง กันเสียทีนะฮะ นะเพราะฉะนั้นการลงทุนวันละบาทก็จะเห็นว่าต่ำมากเลย แต่ผลที่ได้มหาศาลก็คือสิบสองล้านบาท มันได้ได้อย่างไร ก็ต้องเข้าดูเทคนิคในการทำที่นี่มีเทคนิค ที่ท่านจะต้องรีบเรียนรู้เร็วไวด่วนจี นะพูดง่ายประชาชนตอนนี้อยู่ในสภาพ ทั้งประเทศทั้งประชาชนนะมันอยู่ในสภาพหมดสภาพ นะ หมดสภาพนะทั้งตัวประเทศด้วยนะฮะ ประชาชนอีกหมดสภาพกันทั้งคู่จะทำอย่างไร การที่จะกู้ต้องกู้คนคนก่อนแล้วเดี๋ยวประเทศตามมาเพราะคนคือตัวประเทศอะตัวประเทศที่แท้จริงคือตัวคนนี่แหละเพราะเราต้องกู้คนก่อน ทีนี้การที่กู้คนก็ต้อง ทำคลิปออกมาให้ดูท่านก็นั่งดูในคลิปที่ผมทำก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยไม่เป็นประชาชนนกแก้วนกขุนทองแล้ว แต่จะกลายเป็นประชาชนระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยซึ่งจะเป็นผู้ปกครองตนเองเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิต และจะมีทุนสำรองคนละสิบสองล้านบาทเพื่อไปสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์และเป็นนักลงทุนที่ไปลงทุนอยู่ทั่วโลก เป็นแบบนี้ฮะมันเป็นเรื่องใหม่ที่ท่านต้องลงทุนเงินลงทุนวันละหนึ่งบาท สิบปีแต่ไม่ต้องไปรอถึงสิบปีถ้ารอสิบปีมันก็สายไปแล้วไม่ทันกิน เพราะอีกสิบปีประเทศไทยก็จะครบหนึ่งร้อยปี หนึ่งร้อยปีแล้วก็จะประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ประกาศการปกครองไทยครบหนึ่งร้อยปีแล้วเหมือนจีนที่ประกาศมาเป็นการปกครองหนึ่งร้อยปีเมื่อสามเดือนที่แล้วนะ นะเมื่อสี่เดือนก็ได้นะครับเขาประกาศหนึ่งตุลานั่นเองนะครับ เราก็จะประกาศเหมือนกันประเทศไทยก็จะประกาศเหมือนกัน นะอีกสิบปีเนี่ยประกาศเหมือนกันเป็นประเทศมหาอำนาจเลยด้านซอฟต์พาวเวอร์เลย เป็นการเริ่มต้นชาติมหาอำนาจนะซอฟต์พาวเวอร์แต่ไอการที่จะไปเป็นเนี่ยมันจะต้องเริ่มวางรากฐานนะ ตั้งแต่รอสิบนี้เป็นต้นไปใช้เวลาแปดปี นะแต่ก่อนจะ แต่ก่อนจะทำแปดปีก็จะต้องทำการเปลี่ยนถ่ายอีกสองปีรวมแล้วเป็นสิบปีไอ้ช่วงที่ผมมานี่แหละครับ เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายมาประกาศเปลี่ยนถ่ายในปีห้าหกและปีหกหกเนี่ยสองปีเนี่ยเป็นปีที่ต้องเปลี่ยนถ่ายประเทศเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยน mindset เปลี่ยนคนไทยใหม่ปรับตัวกันใหม่อย่างยิ่งใหญ่เลย ซึ่งภายในสองปีนี่แหละโลกมันก็กำลังปรับกันอยู่พอสองปีเขาก็จะเกิดเป็นโลกใหม่ใบใหม่แล้ว เป็นเรื่องราวใหม่หมดท่านจะจำโลกเก่าไม่ได้แล้วเป็นโลกใหม่ไปหมดเลย เหมือนกันที่นี่ออกแบบเซตทุกอย่างเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับทั้งการสร้างบ้านสร้างเมือง นะครับ ท่านไปดูใน สี่แพลตฟอร์มอ่ะและ และการสร้างเมืองสี่สไตล์อ่ะ ต้องเข้าใจนะฮะยืนพูด ริมถนนมันก็เสียงดังอย่างนี้แหละครับนะ อ่าไปดูในสี่แพลตฟอร์มมันก็จะเห็นฮะแต่ที่ผมมาชวนตรงนี้คือชวนประชาชน ลงทุนต่ำแต่ใช้จิตใจเนี่ยสูงแล้วก็จะได้ผลตอบแทน มหาศาลสูงมหาศาลด้วยสิบสองล้านบาทถ้าลงทุนวันละหนึ่งบาท แต่ช่วงแรกข้าวต้องจ่ายสองร้อย นะจ่ายสองร้อยก่อนนะครับ ไอ้วันละ บาทเนี่ย สิบปีก็สามพันหก แต่ว่า เพิ่มอีกสองร้อยเพิ่มช่วงไหนก็ได้ไปเพิ่มอีกสองร้อยมันก็จะเป็นสามพันแปด สามพันแปดแล้วเหลืออีกสองร้อยก็ก็คือขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนี่แหละจะนำมา ใช้ในการสร้างราชธานีใหม่ในยุค เอ ไอ เหมือนพระเจ้าตาก หนึ่งนั่นแหละ ท่านก็สร้างราชธานีใหม่เหมือนกันทิ้งอยุธยา เพราะมันหมดสภาพเลยเหมือนกับเราต้องทิ้งประเทศไทยเนี่ย ตัวปลอมอ่ะซึ่งมันปลอมมาเก้าสิบปีต้องทิ้งทิ้งแล้วสร้างประเทศไทยตัวจริงใหม่เกิดขึ้นก็คือสร้างราชธานีใหม่นั่นเองในยุค เอ ไอ ที่ผมเตรียมไว้ให้หมดแล้ว นะท่านเพียงเข้าเรียนรู้ท่านทำตามสเต็ปขั้นตอน ก็จะได้ประเทศไทยใหม่อย่างแท้จริงนะและอย่างภาคภูมิใจ แล้วท่านก็จะได้เป็นคนไทยตัวจริงกันทีหลังจากที่เป็นคนไทยตัวปลอมกันมา เก้าสิบปีตั้งแต่เกิดเลยเป็นคนไทยตัวปลอมตั้งแต่เกิดถึงแม้จะมีบัตรประชาชน อยู่ในประเทศไทยตรงนี้ก็จริงแต่เป็นประเทศไทยตัวปลอมท่านก็เป็นคนไทยตัวปลอมไปด้วยเพราะท่านเป็นประชาชนนกแก้วนกกระทองกันทั้งประเทศ นะฮะเขาบอกให้ไปยกอำนาจให้โจรที่สุดท่านก็ไปยกไปเลือกเบอร์นั้นก็ยกให้เข้าไป คราวนี้ท่านเลิกได้แล้วฮะเลิกพฤติกรรมนี้ มาประกาศสถาปนาตัวเองเลยอ่ะเป็นผู้ปกครองตนเอง โดยตำบลทุกตำบลจะทำการรวมกันใหม่จะตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจทุกตำบลนะฮะ ไปจะตั้งกันเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจนะครับเป็นแบบนี้ ทำหน้าที่เป็น ซี บี ดี ซี เงินสกุลเงินของประเทศไทยนะฮะเป็นแบบนี้ นะแล้วเม็ดเงินใหม่ก็จะเกิดขึ้นจากสี่แพลตฟอร์มที่ผมได้ออกแบบไว้ให้แล้วนะครับ แพลตฟอร์มที่หนึ่งเป็นเรื่องการปกครองแพลตฟอร์มที่สองเป็นเรื่องของประชาชนที่เป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะครับแล้วก็ มี ระบบการเงินใหม่นะครับเสร็จแล้วแพลตฟอร์มที่สามเป็นวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์นะครับ ที่จะมีวิถีชีวิตและการค้าการขายกันแบบใหม่ ส่วนแพลตฟอร์มที่สี่นั้นเป็นชาวพุทธ ที่เป็นพุทธนิกาย cosmic เป็นพุทธที่จะ เยียวยารักษาโรคนะใบนี้แล้วก็ประกาศ จี ดี เอส แทน จี ดี พี ใช้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่างชัดเจนนะ อ่าคือเราจะใช้ศักดิ์ศรีของเป็นความเป็นมนุษย์เนี่ยเหนือ เหนือกว่า เหนือล้ำควบคุมพวก เอ ไอ ทั้งหมดนะ เอ ไอ ทั้งหมดเราจะเป็นผู้ควบคุมมันเอง ประชาชนทั้งหมดจะกลายเป็น centralized นะไม่ใช่ decentralized นะเป็น centralized เพราะท่านเป็นตัวรัฐบาลเองแต่มีเงินทุนสำรองสิบสองล้านบาท ท่านต่างหากที่ที่เป็นตัว centralized ตัวจริงเลยควบคุมประเทศเองหมด เป็นต้นแบบของโลกเป็นพลเมืองต้นต้นแบบของโลกที่คนไทยจะโชว์ ให้ดูให้ชาวโลกได้เห็นว่านี่คนไทยตัวจริงเป็นแบบนี้นะคุมโลกคุมประเทศได้แล้วก็คุมโลก นะแล้วก็คุมภูมิภาคของตัวเองด้วยอาเซียนเนี่ยประเทศไทยก็จะคุมเป็นต้นแบบโลก ซึ่งจะรวม ประเทศ พม่าเขมรลาวกับไทยรวมกันเป็นชาติใหม่ เรียก New Thailand ได้เลยครับ แต่ก่อนที่รวมได้จะต้องทำประเทศให้แข็งแกร่งก่อนเราก็ต้องทำตัวของเราให้เป็นประเทศไทยใหม่ก่อน ซึ่งใช้ใจเท่านั้นที่มีจิตสำนึกสูง แต่เงินลงทุนนั้นต่ำมากๆวันละหนึ่งบาท ค่าแรกเข้าสองร้อยบาท นะแต่ต้องจ่ายค่าแรกเข้าก่อน นะแค่สองร้อยบาทเนี่ยพูดแค่ลงทุนแค่สองร้อยบาทนะ ท่านได้สิบสองล้านบาทโอ้โห ไอ้วันละบาทท่านท่านไม่รู้สึกเลย แต่สองร้อยท่านรู้สึกแต่มันก็นิดเดียวนะสองร้อยนะ อ่าทำไมต้องมีสองร้อยแรกเข้าก่อนเพราะขบวนกู้ชาติประชาธิปไตยสองไม่มีอะไรเลยไม่มีเงินเลยจะไปขับเคลื่อนได้ยังไงมันก็ต้องมีเงินมาเงินจากประชาชนคนละสองร้อยบาทกันนั่นเอง ก็ขับเคลื่อนประเทศได้แล้วนะ เอาละขอเชิญเข้าดูคลิปอื่นๆเป็นตอนไปนะท่านจะได้ทราบและได้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยพาประเทศออกจากวงจรอุบาทแล้วไปสร้างชาติไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นลิขิตของประเทศ เมื่อมันถึงยุคเราสิบแล้วจะต้องเป็นชาติใหม่เลยตามชื่อยุคเป็นยุคสกาวิไลนั้นต้องใหม่เอี่ยมใหม่ แปรวาวใหม่เอี่ยมอ่องใหม่สุสกาวิไลเลย คือใหม่หมดอ่ะท่านจำไม่ได้แล้วคือประเทศไทยใหม่และเป็นประเทศไทยจริงด้วย ดังนั้นภารกิจนี้จึงสมควรอย่างยิ่งที่คนไทยทุกท่าน ต้องร่วมไม้ร่วมมือต้องตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะให้เป็น Talk of the Town การลงทุนแบบนี้หาได้ที่ไหนอ่ะ หาไม่หาได้ยากมากนะ คือท่านสมัครแค่สองร้อยเนี่ยไอ้วันละบาทท่านไม่ต้องไปนึกถึงเลยมันเป็นเรื่องทีหลังนะวันละบาทเรื่องทีหลังแต่วันละสองร้อยเนี่ย ต้อง ต้องลงทุนต้องจ่ายก่อนเพราะขบวนกู้ชาติจะต้องไปดำเนิน กิจการต่างๆให้มันเกิดขึ้น นะถ้าไม่มีสองร้อยมันก็ไม่เกิด จะเห็นว่าท่านลงทุนสองร้อยก็เหมือนท่านซื้อหวยอ่ะเอาคิดที่ว่าซื้อหวยแล้วกัน นะถ้ามันถูกก็ ก็ได้ตังค์ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ถูกก็ถูกกินแค่นั้นเองซึ่งเราก็ถูกกินมาจนชาชินแล้วแล้วไม่มีความหมายเราถูกกินไปสองร้อยบาทแค่นั้นเหมือนกัน มันต้องคิดว่าเล่นหวยแล้วกันอ้าวจ่ายไปสองร้อยเข้ากับขบวนกู้ชาติประชาธิปไตยสองแล้วปล่อยให้ขบวนกู้ชาติประชาธิปไตยสองทำสิ ทำได้แล้วก็โชคดีได้สิบสองล้านถ้าทำไม่ได้ก็เหมือนซื้อหวยนั่นเอง เนี่ยง่ายๆแค่นี้เองท่านคิดอย่างนี้ จะได้เกิดง่ายเร็วไวนะครับอ่าไม่ท่านที่คิดมากนะไม่ต้องคิดมาก นะเอาละผมแจกแจงมาตอนนี้คงเห็นภาพใหม่แล้วว่าการลงทุนแบบชั้นสูงกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนชาวไทยทุกท่านควรกระทำอย่างยิ่งเพราะเป็นมันเป็นการ ตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดในชาติที่ท่านเกิดมาท่านยังไม่เคย ตอบแทนคุณคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดเลยนี่คือดีที่สุดแล้วนะครับ นะฮะเสียเงินแค่สองร้อยบาทโอ้โห เราทำสองร้อยบาททิ้งเสียหายซื้อของไร้สาระไร้ประโยชน์กันมาเยอะแยะมากมาย ไอ้แค่อย่างนี้มันโอ้โหภายในสิบปีจ่ายสองร้อยบาทโอ้ ส่วนในวันละบาทท่านไม่ต้องไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกเลยนะจะรู้สึกแค่ตรงสองร้อยแรกนี่แหละเท่านั้นเองนะเอาละตรงเห็นภาพใหม่เส้นทางเดินใหม่ที่ท่านควรรีบไขว่คว้า และรีบแสดงออกและรีบเรียนรู้ด่วนเพื่อที่จะไปยึดแพลตฟอร์มของโลกให้ได้ ทันเร็วไวไม่งั้นเราจะตกยุคตกโลกกัน อย่าช้าครับ โอกาสมาถึงแล้ว อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดไปซึ่งประเทศไทยถนัดมากในการทำให้โอกาสดีเป็นโอกาสเสียมาตลอดแต่ครั้งนี้ประชาชนทำเองนะแต่ถ้ารอรัฐบาลแล้วรัฐบาลก็จะ ทำโอกาสดีให้เสียหมดรอเนิ่นนานอย่างนั้นอ่ะไม่ทำอะไรที อ่ะจริงๆประเทศนี้ไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาลอ่ะไม่ต้องมีคณะรัฐบาล มีประชาชนเองนำเนี่ยรับรองประเทศจะเจริญรุ่งเรืองไปไกลเร็วไวยิ่งกว่า ยิ่งกว่าที่เป็นมานี่อีกอ่ะจะเป็นชาติมหาอำนาจมันก็ต้องอย่างนี้ต้องไม่มีคณะรัฐบาลนะต้องตัวท่านนั่นเองมาเป็นตัวรัฐบาลเองตัดสินใจเองเลย ในระบบระบอบใหม่ผมแบบให้เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้า เดินเครื่องทันทีเอาละ ผมก็จบการพูดเกริ่นนำครั้งแรก เพียงเท่านี้ที่เหลือเรียนรู้ในคลิปวิดีโอต่างๆเป็นตอนไป ใช้เวลาเรียนรู้สามวันก็รู้เรื่องแล้วนะครับนะฮะหรือใครจะจัดเป็นสัมมนาเลยยังได้เลย เรียนรู้เป็นสามวันแล้วเอาใบสมัครใบแสดงจิตจำนงนั้นมาขึ้นเงินได้กับกระบวนกู้ชาติไปตักสอบ เพราะฉะนั้นศิลปินดารงดาราหรือยูทูบเบอร์อะไรสามารถจัดสัมมนาได้ครับเก็บรวบรวมมาได้ หรือตำบลแต่ละตำบลก็จัดเองได้เหมือนกันทำขึ้นมาได้เหมือนกัน แล้วนำใบรวบรวมเหล่านั้นมาขึ้นเงินกับกระบวนกู้ชาติไปตักสอง นะครับใครจัดคนนั้นก็ได้นะขอเชิญนะฮะ ร่วมกันรณรงค์สร้างชาติไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตที่ก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่รู้เทคนิคในการทำที่นี่รู้จึงมาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่นี่เอง นะแล้วท่านใดที่มีรายชื่อเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลขอเชิญแสดงตัวแสดงตน ร่วมกระบวนกู้ชาติไปตักสองครับ เอาละครับที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ